So today is my holiday. I'm gonna film my cover dance of the song คนไม่มีสิทธิ์ of my uncle พี่ฮิวโก้จุลจักรพระองค์เจ้าจุลจักรจักรพงศ์ In Thai song คนไม่มีสิทธิ์ and Rock and Roll Delight and playing the ping pong ball with my Renaissance drawing notebook. Okay, let's start. Oh, sorry.
อยากรู้ใจเธอมีฉันหรือเปล่า อยากรู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม ก็เสียงใจมันบอกว่ารักเธอมากมายร่ำร้องเรียกภายในใจเท่านั้น ก็รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ก็ไม่ต้องการให้เธอเสียใจ แค่คนคนเดียวไม่มีค่าเท่าไร กลัวฉันไปทำลายหัวใจเธอ ฉันมันคนไม่มีสิทธิ์ถ้าคิดรักเธอจะผิดไหม ขอช่วยทำให้ฉันมั่นใจ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่รู้ต้องทนอีกนานเท่าไหร่ ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน ไม่รู้เลยจริงๆว่าควรทำเช่นไร ให้เธอรู้ความในใจว่ารักเธอ ฉันมันคนไม่มีสิทธิ์ถ้าคิดรักเธอจะผิดไหม ขอช่วยทำให้ฉันมั่นใจ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่รู้ต้องทนอีกนานเท่าไหร่ ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน ไม่รู้เลยจริงๆว่าควรทำเช่นไร ให้เธอรู้ความในใจว่ารักเธอ ไม่รู้เลยจริงๆว่าควรทำเช่นไร ให้เธอรู้ว่าในใจฉันรักเธอ You think you're leaving footprints, but it's craters that you're making. Try to spread the love round, but it's names that you're taking. It's crowded in your clutches and the pressure's got me breaking. Unwind.